คืบหน้าคดีอุ้มฆ่าใหม่สามีของพรนะครับที่เป็นคดีใหญ่สังคมให้ความสนใจ คือที่ผ่านมาเนี่ยตัวของช่างกิจเขาบอกว่าเขาก่อเหตุคนเดียว
อืม
แต่แน่นอนว่าตำรวจไม่ปักใจเชื่อ เนื่องจากว่าการพาใหม่ไป
ค่ะ
แล้วมีการใช้เชือกมัดมือมัดเท้า
อืม
ต้องมีคนร่วมก่อเหตุด้วย
คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ว่าคนคนเดียวอ่ะจะจับผู้ชายคนแล้วมัดทั้งมือทั้งเท้า
ครับ ใช่
แล้วอีกอย่างในรถคันนั้นไม่ได้มีแค่ช่างกิจคนเดียวก็มีคนอื่นนั่งไปด้วยนะคะ
ครับ ใช่ไปกันอีก4คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชือกก็เลยจะเป็นหลักฐานสำคัญที่มีการตรวจ
ค่ะ
DNA ไปแล้วนะครับผลการตรวจ
อืม
DNA ออกมาว่าพบ DNA ของช่างกิจแล้วก็ใหม่เนี่ยชัดเจนส่วนบุคคลอื่นเนี่ยยังไม่มีรายงานนะว่าเป็นของใครนะครับแต่ปรากฏว่าทางผู้การฉะเชิงเทราท่านบอกว่าณตอนนี้มี2คนที่อยู่บนรถคันนั้น
อืม ค่ะ อืม
รับสารภาพแล้วว่าเป็นคนที่ร่วมกับช่างกิจใช้เชือกมัดมือมัดเท้าใหม่นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้ากันหน่อยทางด้านของพลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนธวิทย์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราท่านเปิดเผยแบบนี้ครับว่าล่าสุดมี2ใน4ผู้ต้องหาที่อยู่ในรถที่ใช้อุ้มใหม่ไปฆาตกรรมเนี่ยนะครับยอมสารภาพแล้วว่าเป็นคนช่วยช่างกิจในการใช้เชือกมัดมือมัดเท้าใหม่ ขณะที่การสอบปากคำช่างกิจนะครับช่วงบ่ายวันนี้จะมีการเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมในเรือนจำส่วนจำนวนผู้ต้องหาก็ไม่น่าจะมีเพิ่มแล้วหลังจากนี้นะครับ
ไม่มีฮะตัวละครไม่มีเพิ่มแล้วยืนยันตอนนี้จบเรื่องนี้มีผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ย5
อ๋อ
คนไม่มีเพิ่มตอนนี้เรารู้แล้วขณะนั้นมีคนช่วยมัด2 คนขณะ
ก็คือ
ช่วยมัด2 คนเนี่ยวันนี้จะทำให้กระจ่างว่าเดี๋ยวเราสอบปากคำเสร็จแล้วก็อาจจะเปิดเผยได้ว่าใครแต่ตอนนี้แค่รวบรวมหลักฐานคนก็เดาไปเรื่อยเดาไปถูกมั่งผิดมั่ง
อ่าฮะ
ใช่ครับ
คือหนึ่งกิจ
ผมไม่ได้ให้เลยนะผมไม่ได้ให้เลย
สรุปว่าข้อมูลที่มีการแชร์กันเนี่ยก็คือมาจากท่านผู้การไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เพราะ
ไม่ใช่เมื่อวานนี้ไม่คุยกับใครเลย
เห็นอ้างเพราะเห็น
ซึ่งในส่วนของ4ผู้ต้องหาที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะครับจนถึงตอนนี้มีการยื่นขอประกันตัวมาแล้ว2คนก็คือแท็บและก็นิวที่เป็นแฟนกันนะครับโดยมีรายงานว่าในวันนี้นิวเนี่ยจะเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภ.บางปะกง ส่วนทางญาติของนายการแล้วก็นายโอ๊ตมีรายงานข่าวนะครับว่าจะเดินทางเข้ายื่นหลักทรัพย์เพื่อประกันตัวทั้ง2คนออกมาจากเรือนจำเพื่อมาสู้คดีเช่นกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามครับผู้สื่อข่าวได้สอบถามแม่ของนายโอ๊ตนะครับที่เปิดเผยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรอทนายเพื่อทำเรื่องยื่นประกันตัวในช่วงเที่ยงแต่ก็ยอมรับว่าตอนนี้รู้สึกกังวลหลังทราบข่าวเกี่ยวกับคำสารภาพของช่างกิจนะครับที่ทางท่านนเรวิทย์ผู้การฉะเชิงเทราท่านเปิดเผยกับสื่อก่อนหน้านี้อาจจะทำให้ไม่ได้รับการประกันตัวและเกรงว่าจะถูกตั้งข้อหาเพิ่มด้วยนะครับ